บัตรนี้วันที่แปดมิถุนายนสองห้าหกแปดครั้งที่สี่สิบเก้าข้าพเจ้าวิชิตดาโตปิบุลขอถวาย,เ,ยสเสียงสุดเสียงสดทายายพระสูตรพระประิตามนต่างๆถวายเป็นพุทธชาธรรมบูชาสังฆบูชา อริยะถึงประชาตแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอติดของพระพิจารณาตรงตั้งมั่นมีสติลึกได้มีธรรมทีเจ็ดจแ่อในขลับพระเจนะในบทสวดอย่างต่อเมื่อ่งได้เถิดบทกลับพระราตรไยอรังสัมมาทิฏฐุตวะวะพุทธังวันตังไปวาเตมิสวาคาโตวะเตธวมโมธรรมมาสามีสุป,ปมมันโมวะโตตาวะตังโคสังคังนามามีบทสวสดที่สองบทสวสดบูชาพระภัยฤีพินาอาารังสัมมาทิฏฐุตโะสุจีรังปร,ริณีพุทธุคุเคหิธัลวัโนธานิปัลเมหิจติสติอายวัชีวังพุทธัง อรห <t os ance> ังพุทธังธรรมังสังฆังอรหังโตปูเชมิรัตะนาตะยังธรรมังจารามีโสทินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตจักวาเลสุอัจฉตาเทวตาสมัญมังมุนิกาจตุนันตุสัตถะโมกลังสกีกามิจิรุเตสิกัเตย์จันนุวิเขวิมานนธีเปรละเขจคาวเตสรู้วะานักเข่ะวัตถุมิิเกตเตยคุมาจยันตุเทวทัลวิชนิยักขันธพตาณาติการตันติยังมุนิกาภวมุนีจตันุตธรมะนาโตะอายันตันตันตามะตะสวัสดิธรรมะตธรรมะธรรมะตมัคค ตาโยจะทำมาทำตาบทสวดที่สี่บทสวดภูพะภะคะานะม อาถานโมตัสัพปโตหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสัพปโตหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสัพปโตหะโตสัมมาสัตว์บทเสด็จที่หบทสวดไตศาณคมพุทธังศาณังัจามิธรรมังศาณังัจามิสังข้างศาณังัจามิทุตินตีพุทธังศาณังัจามิทุตินตีธรรมังศาณังัจามิทุตินตีสังข้างศาณังัจามิตจติตีพุทธังศาณังัจามิตจติตีธรรมังศาณังัจามิตจติตีสังข้างศาณังัจามิบทสวดที่หบทสวด สัจจกิยาคาถานาติเมตระนังอัญยังพุทโเมีตรนังวรัลเอเตนะสัจวัเจนะโสติเมหุตุตปะทานาติเมตระนังอัญญังธมโมเมีตรนังวรัลเอเตนะสัจวัเจนะโสติเมหุตุตปะทานาติเมตระนังอัญยังสังโฆเมีตรนังวรัลเอเตนะสัจวัเจนะโสติเมหุตุตปะตาบทสวดที่เจ็ดบทสวดติสารณะมะนามะคาถาพะพุทธังนะเมรัตนะปูตาราสีดาสีตังธทมเมนะเมรัตนะปูตาวิสุทธิสารังสังเขนะเมรัตนะปูตา สูตสีละตจิจรังนัมีรัตนติรัตนยะวะหังสัมมาสมโมรัตติตาลิวัติเสสะภูตังอัโยยายุตตาผูนักโจรคะวาสปะวันตังอันสุมีตตายามปิติตะเหวายะถาตินำมเถเอกังวินาตทิตตเลสมมะสัมภเวนะโลเกกจิ กทาจิจ่จีเรจ่าปาตูภูตังคมภีระยานาวิสารังอตุท่าทูนันวินโยหิปัติตารังวินวิญญาญาลูปังโลโลกันหีเกหิจิกะกันจุปะรันพณียังเกสัญจิตุจีวิจิตังคุณนากายตายะนามหิเยวัชนาตายะสูวิสูตามปีสมุปัสตังนัมัสสุสุธาปาษาท่าทานังบุญญาธิกายามนุสมันตามุมุฏญาภูตังทุขขะปมุจจานาสุขะ สรารนังคตานางปูชาและเหตุสุปรมังอภิปวะอภิปูเฉเนยยังนิพานะจะจิยายุปนิสระรันทางสามาคีเลสามะละโสทนะสิทธิยาจะสาทูหีอัตตะปุสาเลหูปะเสวณียังปาเลหีจ่าปีสรารนังคขมณียะเมวะตัดสมาหีตังติสรารนังติสราสรนังสารนังคตามหะ ลันติงที่วังคาณะเกสุนามัสสมานาปูเชมาจาปีสัสสตตังสุป,ปะสันนะจิตตาตัดถานุป,ปาริจาริยาสถารตาจาาบุญเขนตัดถาสุกะเลนะสุขีพะเวมุเลชนะตัดสมาตัดสะจปะปทาติสุวันตีโหนต,ตุโยเจธาธรรมวินายมหิ ประมาณนภูโตโลกุตลาพิสมยโยนิยตโตสมโมกชังปัดโสปนิสไสยะจะยายะมยามปีโหนตุวัตสุตะเยปะริจิโตสุปสาทากาโลบทศึกที่แปดนะมะกาลสิทธิกาสา,า,ายโยจักุมาโมหะ ปาราปการทาสามังว่โธสุขโตวิมุตโตมาละสปาสาวิโนเจยันโตปาเปติเขมังฉนะตังวิเนยยางพุทธังวัลันตังศีสานะมามีโลกัสนากัญจนนากัญจันจาตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตาราจะวินานสเมินตุธรรมโมเชโยตัสสาตัสตาทุทัตเสติโลกัสวิสุทธิมาคานิยานิกังธรรมะวะนังสธาลีสตวะโหตุสติเกโลสุติโนทามังวัลันตังศีสานะมามีโมหะปะทานังตัณฐาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตาราจะวินานสเมินตุสัทธรรมะ ใสนาตุตานิโยโคโลกัสปาปูเกเดเซตันโตสันยังสันนิโยโจอโกรสทวารคาตัธมังวิจตังกโลติสังฆาวันลังตังสีตานมามิพุทธานุพุทธังสมาสีรตสิตจิงตันเตชะตาเตชะยสิทธิโหตุสัพพันตาราเจวินันตเมนตูบทที่เก้าบทสวดนโมกาลัสอัตกะฐานนโมอาลัโตสมาตพุทธมเหสีนุนโมตมาตมาสัตวารคาตัธเสวะเตนิราโมต้มหาสังฆาสาปิวิสุตสีระสิตจินโนนโมมาลาลาตาราตนาตยาสตาตุกะนโมโกมะกติตาตาตตะวตุเตยยตปิ น,นโมกาลัมปภาเวนะวิค่ัดตุปัทวาน,นโมกาลานุภาเวนะสวนติวตุสปาพะนโมกาลาเเัเติเชนนะวิชีหีโมมีเตใช่ไห บทสวดที่สิบบทสวดมหาสมัยสุดเอวามีสดตังเอตังสัมยังพระวาสเกวิหารติกติเลาวัตถุมิหิงมหาวเนมาตาพิขุรันเทนารันทิงปัจจะไม่เคพิขุสเตตสเพวะอารันเตทัสรียโลกนาตูเทวตาเยกุยนาสันติปตาโหติพระกวนตังทัตนายะพิขุสังคัญญาตโกจะตุนังสุภะสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตระโหติอายังโคพระวัสเกวิหารัติกติละวัตถุมิหิงมหาวเนมาตาพิคุรันเทนารันทิงปันจะ มัตเตหิพิคุสเตตทัพเหวลาหันเตหิทัตตะเรวกคาถาตูหิเทวตาเยกุเยนะสันติปตาหุนติปตังคัสนาพิคุสังคันจจยำนูนามะยำปีเยนะพระว่าเตนุปัสังกเมริยะอุปนางิตะวาพระวันโตสันติเกปัญเจคาถาภาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยาทัตสินนามาภาละวาปุริโสสัมิชิตังวะภาหังปเสยยาปริจังวะภาหังสามิเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเตสุเทเวสุอัตตะไิโตพระวันโตปัลตุปัตุูหังสุอัตโขตาเทวตาพระวันโตสันติเออภิววาเกมันตองภพ

ขีรังเจตวาปาขีรังอิทักขีรังโอหัดมานชาเตจรันติสุทาวิมาลาสกูมาตาทูทูตาสุทันตาสูสูนาคาติอัตโขอปบาลเทวตาพันโตสันติมาคาถาภาตีเยเกจีพุทธทางสารนางคาตาเสนาเตคมิสันติอปะ巴拉提瓦塔潘โตสันยิมังคาถาพสีเงเทวางายานางปริบูเลสันติอัตโข พระกวาพี่ขัวอมันเตเสเยคูเยนะพี่กเวทัดเสสุโลกทธาตูเทวตาสันติปฏิตาโหติควตาทัศนายพีขูสังฆญจากเยปีเตพิกเวอาเหสุงเพชฌนานางอาหารโตสามาพุทธาเตสามปีวัตานางเอตัละมาเยวะเทวตาสันติปฏิตาอาเหสุงเสยญาถาปีไมหังเอตัลลเยปีเตพิ่กเวพระวีสานเตนครับมาทานอาหารโตสามาสัมพุทธาเตสามปีวัตานางเอตัละมาเยเทวตาสันติปฏิตาพวิสันติเสยญาถาปีไมหังเอจตลลายิอาจิกิตามิพี่กเวเทว วากายานามามีกิตายสามีพิเกวเทวากัญยนามามิเชสีสามิพิเกวเทวากัญยนามามีตังสุนาถาถาทุกันนั้นมื่สิงโรตัสาสีสามีตีเอวันพันเตติโคเตพิขุพันโตปันจจสุพิกวาลเอตรละโวจากสีโลกามามนุกัดสามียัตตากุมมาตัสสิตาเยสิตาสิกคพพลังปะหิตาตาสมาอิตาปูสุสีหาละวัตสีนาองค์ โลมาหังสาพี่สามูโนโอทาตามนาสาสุนาวิปสันนามาตุนาพินโยปัจจะสตะเต,ตา,วาวันเนกปิตาวันตโตมันเจตสานาสาวะเครละเนและเตเทวะไกพะกันตาเตวิชาดาพิกโกวตเตจข้ามาวันลสตาวาพุทธศา,าส,าสนางังเต สามป่าตุหะนิยานังอนุสสนาทัศนังอเปเกสละมาตังขุสาตังอนาลันตลิง <m> สัปังเอเกสหาสนาอมนุสสนาทัศนังอเปเกสละตานักกุลทิตาปตาบุตาอาสงตจัตสาพายางย่อยกิจจวัจะตุมาตุโตอมันชีสัทาสัพพิตัลลเนระเตวะกายประกันตัตเตวิจานาภิโกโขเตโปหังกิจายีสัมมิขิรายีอนุบุปัสสุตตาตัสขัสสาญาขาคุมาคติเจ้าเาเวอิทิมันโตชิติมันตวันมันโตยัสติโนโมทะมันังวิกรรมวิคุณังสมันติงว่านังจัตสาหาสังเขมาวตาญาขาโยน ชิมันตวันวันโตยาติที่มามานางพิการมขน่คุณนางสมบริงว่านางสาธิกติสาหัสยาขาน่านำโตนี่งชิ้มันโตชินมันตวันวันโตยาสติมามานางพิการมุพีคุณนางสมบูิว่านางวีเจเจสาหัสายาขาน่านำโตนี่งชิ้มันโตชิมันโตวันวันโตยาติหี่มมูถามันางพิการมือพี่คุณนางสมบูริว่านางเวตาเวตาปัจจตานยาขาน่านำโตนี่ตชิ้นมันโตชิ้นมันโตวันวันโตยาสถิติหนุ่มหมูป้ามันนางพิ

ที่มันโตชิดมันาตวันโตยาสติมทำนั่อภิกรรมุพิุั่งมิงว่านั่งกุตาเลสีสั่งราชุเวตตต่ตาติดักาณาปิปติมาละย่าสตุกตาติต่อครจะมานามหาภารยที่มันตชิดมันโตวันวันโตย่าสติมงค์ทำนั่งมิการุพิขุนั่งจริงว่านั่งุลามติที่ hm ั่งท่าตะเลโถวนนังวิรูทะโกปัญญาวิรูปะโเลรูอุตัลังทีต่่งจตุโลเทวิหามามหาราชสมันตาจตุโลทีสัทธาบางมนาตาอังกนงสุวะ จะตโนกรรมจะติดใจกินนุมาตูนีมาตูจะตาตโนโอมามมโยจ้าเทวทูตมาตาลิงจิตต์สืนกพปะโพนัลโรราชาตโนภาวอาคุปจาสีโคเจวตินเพรู้สุ่ยะว์จักรโหเตยจันเกเจราชโนกพปะโพสหาราชุวิงโนธะราอภิกรรมุพิกุนังสมัณตินว่านางอาดาคุณาลัสาอาณาคาเวสาราสหาปกะกรรมสาตตลาอาคุปยาคาสหายาติพิยามุณนาทะาะลาอาคุนาคายาสติโนเอราวันนมหานาโคโสปนันสมณตินว่านางในเยราคัลเชตหาสาราติทิภาทิบาทปักศีวิสุทธ จะกกูุยสาญยาศาสตร์ว่านวัชชกรามกาศจิตัา จิตตาทุปันนาติติเตสนามังพรยายนตานักเวลาชานามาสิทุบันนาโตเข่งมามะกาสีพุทโธตานาอุวาจะหิววาวายันตานาคาทุบันนาตมวะกลางพุทโธชิตังวชิราเถธาตมุธาอตุลาติตาหาตารวาตตาวาใส่เจตมันโตยะสัตตินุกกาลกัญชาไม่ตมมาเอาอตุลาสีนะคะสาเวีปจิติสุติตติตามนาโทตมุติตาหะตตตังปริปุตานังกภเพวโรเจนะมานาสันนาจาวาปริเสนนงราหูพัตตะมุกะมังสมโยธานิพพันเตสุขืตสมันติงว่านางอโปจัตเทเวรปัทวีจั เตโชวาโยตขขาขมูวัลุนาวัลุนาเทวาโสโมจยะสาสาหะเมตตากรุณายาอาคูเวเทวายะสัตสิโนทัศนสเสตะนักายะสเปนนาลับวันนี้องค์ที่มันปวดชุดนมันโดนวันตัยะสัตยิโมทรรมนังวิกรรมิคุณะสมันติวานงเวรุจเทวาตวันริจารสมาจาภูเวจายมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมังคุลกิตาสุริยาสุปนิวาเทวาสุริยามาคุลกิตานากาตานิปุลกิตาตาคูวันมันเทวธรรมะ ดาหักกาวัสุนาวัสโรเสโถปะกามาุริโคทเสเธตากายัสเป็นนามตินิันตชุเป็นโตนันโตยัสติโนโมทมนางวิกรมกุนางสมติวานาอาราภูสหาภูเทวะชลมคีสิขาลิวะอธิกาจเรุชาตอุปะภูพติธาติโนวานุนาธารมจะอธิตาอเาคาสุเลยยารุจิอาคูอาคูวาชาวาเทนิโนทัตเสัตากายัเป็นเรวนามวนอิิมันตชุติมันโตนันโตยัสติินโมตนานางอภิกรรมภิกุนางสมติงว่านามาสมานนสมนุสุม กับประตูศิกอาคูอาคูมนุประตูศิษอาหาคูหาริโยเทวาจจเยจารุอีตวัินุปาลคามหาปาลคาอาคูเทวะญาติสัติโนทัศเสรษทัศกายาเศตษฐามณีนิโูสิงชิมันโตชิโนวันวันโตยาสติโมธมนังมิกลมพิขุนังสมันติงวานังสุกกาอารมหาลุนาอาคูเวกนาสารสหะตโอทาต่มันเคยปัมผูขาอาหุ อาคูเฮวาวิจักข้านาธรรมะมัตตาหารละคัณมิสกายะสัตสินูท่านนั้นอาคาปะจุโนโยปิสาพระวิวัสติทัศเศทะกายาปัสยินนาที่โยชิมันโตชิมันวันนวันโตยะสันิโมทัมนังบิกามุงภิกขุนังสมันติงวานังเขนิยาสุจายามาคัจกาใจยัตสัตสิโนคาพิปักรามาใสโสโชติมนาอาสวรนิมารติอาคูอาหาคูปะระนิ้มิตาทัศเศทะกายาสัปินานัปโนีโนชิมันโตชิมันโตวันวันโตยัสันิโมทัมนังอภิกามุงภิกขุนังสมันติงวานังผัด สานเตะเตะวานิกายยัสพเปพน,นนัน้นตนนโรยามันว่าเยได้อาคันทูเยสันเตสทันทิสาสหาประวุตตชาติมัคคีระโอคะติมามะ มานาสาวังทักเขโมคตาลังนาสังจันหังว่าอสิตาสิตาสุภัมบารมโรจารบุโตอิทิมาโตสหัสสันนุกุมาโรติโสเจโสปะคัสมันจิงว่านาสหัสตัมอมุกานังมหาพรมน้าที่ทชัตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสันสีโสเทศรัฉละอิสระอาหูปัญเจกัสวัตติโนเดสันจจมัจโตอาคาหาลิซาปริวัเโตเตสเพอาภิการตายเปสินเทเทเวอาพามะเกมาลเสนานปการมีการฝกการหาสมาติยัางเอตาการหาฐาพันธาธาอะไรเคลื่อนพัฒนามาดูธมันตาปริวาเลธหามาโวมุจจรัะโกจิงนัง อิติทารมหาเสนกกนหาเสนาอเปตยีปารินาตาละมหาจัตวาังกตวาเพราวางยะถาปวุสสโกเมโทท่านายันโตชวิทุโกตถาโสปัจจุภาวันติจัง สังกูทวัสยังวัดเสตตะสะบัญญาวัดปิเสวะจตุมาตโตะมณีส er. าวาสาวเกตนีนาเตมาลาเสนาเป็นการตายวิชานาใสวิครูเตจากบังมงสุตวาพุทธศาสนางวีตาลาคาหิปกามมงเนสังโลหามีอีใช่ยุงสาเพวิชิตตางสังคามาพะยาติตายาสัตติโนโบทันติถาปูเติสาวเกเตชเนตตาตี บทสวดที่11บทสวดมังคลาสุตตังอเศวราจะพารานังปฏิตานังจะเสวนาปูชนียานังเอตมังมุตตานังปฏิรู้ว่เทวโสจะมุเพตกาจามุตตาอัตถะมะติจิจะเอตมังมุตตาห้าจุดเจศิปัญจานิยโยสกุลสุภาติตาเจวตาเอตมังมุตตนังมาตาปิคุทานังปุตตะสาสร้างเรอนาวโกมะกามันต์เอตมังมุตตนังทานังจารามิจียาตการนังจะสังเรอนาวจังกรมานีเอตมังมุตตนังอารติวิยัติปปามัจจานาจะสัญโมอปามังจัตทำเมตุเอตมังมุตตาน นอละวจีมาโตจะทำยุทีจักกตยุตากาลินะธรรมะสวัสงเอตามังรุตนาขันติจัตโตวะจัตตาสมานานาทัศนากาลินะธรรมธรรมะจักกัจฉาเอตามังรุตนาปุจจาระมัจริยาอายะสนาทรัตนังนิพานาจัจิยาจัเอตามังรุตนาปุทธาระโลกะทเมจิตังยัสนาคปติอตุกะเวลาจังเขมังเอตามังรุตนาเอตานิกาตังอัตวะสัพพะตัมมะปัลลัิตาสัพพะตัโขจิจันจันเตตันเตตามังคัลโมตตมันตี บทสวดที่12บทสวดรัตนปรลิฏยังสิจีวิตังอิจาวาหุลังวาสเกวายังรัตนังปนิตังนาโมสรางัณจิจักขัตอิธรรมปีพุทธิรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนิขยังวิลาคังอะมัติวันิตังยัสกัจยาักัจยมณีสมะอิโตนาเตนะธรรมีนาธรรมชีจีธรรมปีธรรมีรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุยามพุทธเสโสปผลฬวันนะยิงสุจิงสมาธิมานันตังลิกัตมาอุตสมาธินาโมนาวิชติธรรมปีธรรมรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติ ตาลีเอตานียุคานีคนติเตทักศนียาสุกัตตาสะตาวะกับเอตินีปีนานิมหาพลาดณีจำปีทั้งเจรตนางประณีตเ,เตนสัเนสเจนัสตววันเตน โทนตัวเยบุบวันเนตามัทหามเหน่าน้การมิหโคตตาทานามีเตปฏิปัตตาอังมันตังเนยทานาบุทานิกุจิงกุเชมันีธมิตรทังเกยละตังปฏิไตเอเตนะโซนที่โธตุขิณังบุลนังนวังอธิสัมปวังวิจตตาติกาจิตติเกเเพงเตปิจานวิตาริวณทิชันทานิปันติทิยายะตาัมปฏิโวทินัมปิทังเกยละตังปฏิไตเอเตนะสัจเจนะตันที่เขหนตูบทสวที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวานอัตตาวะเนชิตตังเสยโยจายายังอัตตาปชาอัตตาทัน ตัดสัโปตัดสันิจังสัญญาตะายานิโนเนวเทวนาคพะโณนามาโลสหพม,มูนาชิต่างอาัจชอาปาชิต่างกยีลาตาขาปูบัตสาชันตุโนภาสิตามิทางเตนะพวตาชานะตาปัสตาร拉หันตาสามมาสัมพุเทนะเอถาตุมเหมาอนุสะเวนะมาปลามะปลายะมาอีติกีรายะมาปากขิกีสมปะทะทา,ทานีนะมาตะเกตุ ตักาเหตุมานยะฆาเหนะมาอากาปะลิวิตักเกนะมาที่ติยิจยะนักขันติยามาพัทธลูปาตยะมาสมโนโนขาลุยะทาตุเมเหออตตะนาวะชาเถียะถาอิเมธามาอกุสลายเมธามาชาวัญชาอิเมธามาวินยุขราตินองอิเมธามาสมันตาธรรมาทินะอติยสุขายะสังวัตตันติอัาตุตเมเหอตปะยะเถยยะตะยะถา ตุมเหอัต,ตานาวะชาเฉยยะถาอิเมธาม,มากุสลไยเมธาม,มานาวชัยเมธาม,มาวินยูปะสันทาอิเมธาม,มาสมันตาสมาธินาอิตายะสุขายะสังวตันติอัถาต,ต,ตุมเมเหอุปสัมปัญยะวิหะเฉยยาถาติบทสวดที่ส5บ้าบทสวดอุปเฉยยะสูตรอุปนิยติชีวตตามัดปามายุชะลูปนีตัสานาสันติตานาเอตังไมยังมรณะเขคะ มโนโอเอกบุญญาณิกะยีราธาสุขาวะหานิปุปนียติชีวะตามัตปามายังชลูปนีตัดสานาสันติตา,า,น,า,านาเอตังไมยังมรณะเขคขมโนโ,โลกามีสังปะชาเหสันติเปโขโยทากายนะสังยโมวาจายะอุตเตจวะตังตัดสัตเปตัดสัตส,ส,สุขายะโหนติยังชีวะมะโนปะกะโลติบุญยัง ธรรมโมเอเวรคติธรรมมาจารงธรรมโมสุจินโนสุขามาหาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนักคู่คติงชัดชัดติธรรมมาจารีสัพเพสังขาลานิจายถา,าปัญญายปัตติอัทินิพินเถตุเทสุเคตามะโควิสุติยาสัพเพสังขารา ทุขาติญาติาปัญญายาปัส,สติอทตินิพินทิตุเคเอสัมมาโควิสุทธิยาสตรีธรรมานตติาติหาปัญญายปัสติอทตินิพินทิตุเคอสัมมาโควิสุทธิยาบทตัวที่สิบหกบทสวอดอปัชนะกาชาโดกอปัชนะปัตฐานาเมเกทุติยังอาหูตัดิกาเอตัดทัตยาญเมทวีตังตัดถาญะอปปัชตัง พระองเวศนานางยันติปัตตานิวารานิจารามุขปริยานิมนุส ISH. สามัญาตัิลานในตังของสารังเขมังในตังสนมุตตมังในตังสนมาคามัาตพุต <donn> ุขาปมุจติโยจักผุทแทนจัดธรรมจัดสังข์จัดสารังคตโตจัดตาลีอริยาัจชินศาสวัญจาปัญญาปัสติกุกขันทุกุพตมุตตะทั้งคุกขาราติการามายาปังอารังทุกขปัตมกิริยานในตังของสารังเขมังในตังสนมุตตมังในตังสามาคามาตพัทธุขาปมุจติบทสวดที่สิบเจ็ด บทสวดพัดเทกะคาคาถาอติตานาวาค่ามือยะนับปะกัลงปะกิีกลางเขคณาคัตตังบุคคลไม่คนคำหนึ่งถึงสิ่งร่วงไปแล้วไม่คนไม่หวังสิ่งเรียไม่มาถึงยะถะตีตามปะหีนันตังอัปปะจันตานคตังบุสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้วสิ่งทียังไม่มาถึงเป็นอันยังไม่มาถึงปัจจุบันนันใจโยธรรมางตถาตถาวิปัสติอตังวิรังอสังกุปันตังวิถะนามะ นุขลูให้เยบุก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปฏิวัติไม่งอนไม่คันแข็งในทานั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งให้ปุป่งเธออาเจวากิจจะมาตับปังโกอัญญามรรนงังสุเวพึงทำความเพียรเสียวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้นะฮีโนรักคารันเตนะมหาเสเนนะมาจุนาเพราะว่าความพัดเพียก,กับมุจลาชมีผู้มีเสมาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารีมาตาปิงองโหรัตตามาตันตีตงังตังเวพัทเท กาลโตตีสตันโตอาชีคเตมุนีตีพระผู้นี้ผู้สงบย่ำเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดค้านตั้งกลางวันกลางคืนแลผู้แนนั้นว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการนี้แฉแลบทสวดที่สิบแปดบทสวด พิคณะปัจเจเวคณะป่าถาชลาธโมยอหิยญาันติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พิญาทิธโ,โมหิพยาทิงานาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไมได้มรณะธโมยมรณะนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไม่ได้สัพเพเยปิเยมะนาปหีนานาปูนนาพาวโรเราจะไว้ไม่เป็นการคือเราต้องต้องพัดพากจากของรักของเจริญใจเท่าไหร่ทั้งปุถุคามัสโกริคามัทายาทุกกรรมโยนิกรรมพันทุกกรรมปฏิล้วเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดงเกินมีกรรมเป็นีท่อาศัยยง กำมังกาลิชามิกาลยานังวาปะปะกวาตัดฟาไทยยาะมวิสามิราทำการมันได้ไวเป็นบูหรือเป็นบาเราจะเป็นทายาคือเราต้องแลผลกันนั้นนั่นสวยไปเอวังอัมเหหิฆาภหขณะปัจเจเวคิตะพังเราต้องหลายคนพิเชียอย่างนี้อย่างนี้ทุกวันทุกวันเธอบทที่สิบเก้าบทเทวตาอุณะนาคาถาทุกกปัตตาจจนีทุกขาปยาปัตตาจจนีปยาโสกับปัตตาจจนีโสกาโหตุสเปยิปปาลิโนเอตาวตาจะมีสมัตังมุจิตสมัตตังสเปย์เทวานุโมตันตุสัพะตังเปติยะตานังดานังตุปตาใจสีลังคตุตสัพพวน จะตาหูตุขาเจตุเทวตากาตาสเพยุทธาปราปตาปเจกันยังพลังอาหารตานาจะชเจนานักขันพนามิสาปสู บทสวดที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานนะคาถามยาเทวตาสัติวิหารละวันที่ทุเปกะเลโพริกะเลตาหิงตาหิงตาทำเองนะพระวันปุขิตาโสถิงกัลลธตะวิหารละมันทะเลเทราจะมัจจานวากาจะวิโกสารมีกาทานาปฏิกุปะกาคามาเทนนี้นี่มาจะอิสราสัพพนัมบูตาสุกิตาปนตุเตชะลาพุทธายยปิจเจอสังสัมเทียสตาอัตโวปปัติกานิยานิกธรรมมะวังปะกิจเตยสเพทุกกันแก็โดนตุสังขยังค่ะถูกจีรังสังธรรมโมธรรมะเทราจะบุคคลาสโคโหตุสมัาโควาสายยาสีใดยาจามีรักกัะโมตบ ธรรมเจ้าวุติงสาวประภูนียะธรรมีอาริยประเวสเตยบทสวดที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปัติทาณค่ะทา บุญญาณิธานิก้กตาสายาณัตยาณิก้กตานิเมขอสัตว์เท่านี้ไม่มีถึงไม่มีประมาณจงเป็นส่วนผู้มีบุญเนี่ยที่ข้าพเจ้าได้ทำนบ,บัดีเตสัจะพานิโนโหดสัตต์ัปัตตาปัา,านาคาแลแห่งบุญั้างไหลอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไม่หางมาตาปิตาทโยคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาบิดาของเจ้าเป็นต้นทีถาเมจายะทีถาวานเยมายตะตเวนิโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นแล้วแม้ได้เห็นแต่สัตว์อื่นที่เป็นกลางตตะ สัตตาตีรันตีโลก,กัสมิงเตกุมมาจตุโยนิกาและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดอ,อยู่ในภูมิ3าสำเนิดสี่เจกัจตุวกาลาสังสารันตาพระวาพระเวมีขันท่าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตุเยปัิทานมเมสัตว์เราได้ทราบในการบุญของขราพเจ้าแล้วอนุโมทันตูเตจะยัง ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถอะเยียยังนับประชานันตีเพราะสัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบในการถึงพระเจ้านี้เทวานิเตสังนิเวศยุงขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นไม่ยันทินานี้บุญญานี้อนุโมทนเหตุตุนาเพราะว่าเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่้าพเจ้าให้และสะเพสตาสธาวุตุขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวทเอาเวลาสุขชีวิโนโจงเป็นสุขเสมเอเถอะเขนับประทานจาตับโปตุและจนถึงหางอันเสเ็นเถอะ แต่สถานนี้จะต่างสุภาขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเธอ ด้วยอนุภาพแห่งซาจันนิหารอนุภาพแห่งความเพียนส่งในการบูชาพระตถาคตตายด้วยการทายายบทสวดพระศูภะประปริแตกพระคาถาเรามีขอความสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าและให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเจ้ดาต่างหลายพลนุมวลในการสวดทายามนต์และธรรมเหล่านี้เมื่ออนุพลธาราโปรดอมรบอร์ให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลบักกิ่งไปริพิณาโดยมนณฑีสมเด็จพระยานทักวกรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สร้างสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและจะสร้างขึ้นในอนาคตจงเตมด้วยอาาานนุภพพพแแห่งงรรระะะปิลลคคคใถ ต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเาทิสาธุ